สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ธันวาคม คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีสิงห์ มหาเดวีมีเรื่องขอความช่วยเหลือค่ะ มีหลายๆคอมเมนต์บอกว่าไม่ค่อยเห็นคลิปวิดีโอของมหาเดวี อยากจะให้ คนที่ติดตามกดยกเลิกติดตามค่ะ เมื่อยกเลิกเสร็จให้กดติดตามอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามอีกครั้งนะคะ แล้วคลิปวิดีโอจะขึ้นมาเป็นโดยปกติค่ะ สร้างหนึ่งบารมี สร้างหนึ่งสะพานบุญ จะทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มหาเดวีด้วยนะคะ เราจะเริ่มต้นการทำนายชาวราศีสิงห์ค่ะ มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาค่ะ คนมีคู่ความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์ จะได้โชคจากบุตรจากบริวารค่ะ เพื่อนเก่าคนรักเก่าก็จะได้พบเจอ อาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง หรือแก้ไขเรื่องราวเก่าๆค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ มีอุปสรรคปัญหาคำพูดกับผู้ใหญ่ค่ะ บ้านที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ข่าวดีการเดินทางไกลต่างประเทศ การค้าการขายจะประสบความสำเร็จค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษา คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ เป็นไปได้ที่จะได้โชคจากต่างประเทศ หรือคนมีคู่โชคจากทางไกลจะมีเข้ามาค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง การทะเลาะวิวาท ระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะ จะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำเงินนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ แต่ก็ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ระมัดระวังความผิดหวังด้วยค่ะ หัวใจคือความเจ็บปวด คือความทรมานใจ การพลัดพราก การจากลา คนที่รักจะทำให้เจ็บปวดหัวใจค่ะ เศร้าลึกๆในใจ มีความเศร้าทรมานใจกับความรัก แต่บางครั้งความเศร้ากับการตัดสินใจที่จะแยกทาง บางทีมันก็อาจจะสวนทาง เพราะฉะนั้น บางทีสิ่งที่คุณเลือกคุณตัดสินใจมันอาจจะสับสน เพราะฉะนั้นให้มีสติค่ะ บางทีคุณต้องอดทนในสิ่งที่เป็นอยู่ เพื่อรอคอยในวันที่คุณพร้อมค่ะ โชคจากทางไกล คุณมีเกณฑ์ได้โชคจากทางไกล โชคจากทางด้านต่างประเทศค่ะ กลุ้มใจทุกข์ใจเป็นกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ทำให้เครียดวิตกกังวลใจ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยค่ะ เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบการแข่งขันมีข่าวดีค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไรรอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ แต่บอกได้เลยค่ะ การรอคอยนี้แม้จะเศร้าแม้จะทรมาน แต่ในท้ายที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ให้อดทนให้มีสติ แล้วเราจะก้าวผ่านพ้นไปได้คำหนึ่งที่มหาเดวีให้มีก็คืออดทน บางทีมันทำอะไรไม่ได้แล้วเราต้องอดทนแล้วก็ปล่อยวางให้มันผ่านไปค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ธันวาคม เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่คนมีคู่แม้จะมีบางอย่างที่ได้โชคจากความรัก แต่ลึกๆในใจมีความเจ็บปวดทรมานใจบางอย่าง ที่ไม่สามารถพูดกับใครได้ บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรักในครั้งนี้ แต่ด้วยในบางอย่างด้วยหน้าที่ด้วยภาระที่ไม่สามารถทำได้ต้องอดทนอยู่กับสิ่งนั้นค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ข่าวดีไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการลูกจ้างข้าราชการ มีข่าวดีกับการงานค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคจะมาจากทางไกล โชคจะมาจากคนผิวสองสีที่เป็นได้ทั้งเพศหญิงและเพศชาย โชคจะมาจากบ้านเลขที่อยู่อาศัยลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูค่ะ การเดินทางไกลเป็นสิ่งที่ดี ได้โชคจากทางไกล แต่สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ